นะครับ ผมจะมาให้ดูเกมของตัว Xbox นี่ Lego Marvel
กระถิน
Lego Star Wars Complete Saga Prototype บันนัด Call of Duty Black Ops 2
ไปห้องคุณดีกว่า คุณสร้อยฟ้ากลับมาเห็น เข้า
Sleeping Dog
แต่ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว
Assassin's Creed
กระเทน
Minecraft
นางกระเทน
GTA เพนเฮด
นางกระเทน
บาว
โอ๊ยนางกระเทน คนที่กลับมาเหนื่อยๆอ่ะไปหาน้ำไทยกินหน่อยสิ
นี่ Xbox ของผม
อีกระเทน
นี่ผมต้องตั้งตอนนี้ผมเอียง
อีกระเทน คุณแม่คะ อีกระเทน คุณแม่ เอะอะโวยวายอะไรลั่นบ้านเลยคะ อารมณ์เสียที่ไหนมาคะ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก จะไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งโมโหฉัน
นี่
เรศอุตส่าห์มีเรื่องจะส่งข่าวคุณแม่ แต่ถ้าคุณแม่ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะ